กราบสวัสดี มีรักแฟนเพลงทุกท่าน
นี่เราเป็นคือพ่อ
มื้อนี้มาเอาปลาครับ
วันนี้อยู่กับโอ้หัวดำบ่
สาง เอาปลาสางจานเล็ก จานเล็กมือกีตาร์ มื้อเช้านี่สาไปแล้วอาคลิปไปแล้วล่ะครับแต่มือกลองเข้าลงไปลบบอกไม่ได้ลง ได้มาแก้มือ
แม่น แม่น
เอาไปเอาไปเดี๋ยวอยู่
ใครที่โทรไปโทรมือกลองนะครับ
ไปรวด
ห่วยส่วนมือกองไหนว่าดิบ่เกี่ยวเลยเนี่ย
โอ้
เป็นตะคือบ่ล่ะหัวหน้าโอ
นี่ดี
ได้ได้ได้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเอา กูสิบ่เปลี่ยนไหม
เปียปลาเดินใช่ไหมเดี๋ยว
อืม
เอาเด้อดึงขึ้นไปเด้อ
แกที่ไหน
เออ
เวลามันเปลี่ยนความจำมัน
โอ้จับปลาย่านแต่มันอยู่เนาะ
เออบอกลูกน้องสั่งสอนล่ะโอ้ แหงเนาะทั้งพี่แหงเนาะ
อันนี้แกน้ำโคก แกงโคกแกงโคก
แกน้ำโคก
เอาแก้วมาดิ
นายโอ้โห
ในขณะที่
มากินน้ำโค้กกินน้ำโค้ก
รอย่างปลาแล้วก็ดีดเพลงอย่างก่อน
นั่นเนี่ย
บิวอารมณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ฟังเพลงอะไรครับฟังเพลงอะไร ขอมาได้นะครับ
เอาเพลงอะไรก็ได้ครับ
ยังหัวน้ำไหลออก
โอ้จานแชมป์กำลังได้ฟิว
โอ้ยหมดแดง
เมียงอีก
ว้าวคือว่า คนแค่ ตายได้ดิ
เป็นตะคือบ่เนาะผู้จับปลาเข้าไหม
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
เป็นตะคือบ่เนาะ
นั่นเนี่ย
เล็กถือใส่หน่อยเสียงว่าเครื่องกันทำ
ลงมาหา
เป็นตะคือบ่เนาะ
ซี่หยัง
ใช้ตัวป่า
นั่นน่ะ
อยู่ไปแล้ว
โอ้หัวหน้าแชมป์เอาบ่อยู่แล้วครับ
ขอ
หิวข้าวไร หิวข้าวไรเอาบ่อยู่แล้ว
หอนโอ้
ได้กินบักม่วงแล้วพะนะ
ไว้ไม่ได้พี่น้อง แซ่บม่วง
เชื่อเลย มีอย่าง เนี่ยคือไปเน็บขีดตะแหลกอะไรครับ
บ่ช่วยเพิ่นมึง
โอ้ บ่แม่นดอก
โอ้นัว
โอ้คือเป็นตำรวจแท้เนาะ
ก็เลยเขา หายังมาคำให้
นี่ครับ ถึงขั้นตอนการปิ้ง
หนึ่งปิ้งย่างโอ้ย มันเกากี้แหละ
หาอยากหาใหม่ตรงๆอ่ะ คุณอ่ะหาคุณ
ปัดไว้หน่อยนะ
ใส่เงาใหม่นะ
โอ้คือห้อนเนี่ย ไฟเลยนี่ไฟเลยนี่
น้ำแข็ง
เป็นไงอาจารย์แชมป์
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ใหม่แล้ว
ไหนฟ้ามึงนะ สุดยอด
น้ำเคี้ยวเลย
น้ำล่อปลาซุกครับ
ไม่ค่อยมาถือปลาซอยแบบนี้ ตัวนี้ประสุพันกันวะ
วันนี้คุณไปไหนมาทั้งวันครับ
นอน
ฮะ
นอนหมดมือ
ไหนไปไหนมาครับ
น้ำมุน หักออกก็ได้หักออกได้ไหมมุนไงหักจริงไง น้ำมุน
ไหนคนดังเข้า
ดังอยู่ดังไฟอ่ะ
นี่แหละครับ
อย่างอีก นุ่มเนื้อหอมเลย
นี่ก็บอกกับผู้สาวครับเหมือนมือครับ
เล็บมือครับ
เมียครับห่างซ้ายกันเหมือนมือครับ
อืม
ห่างกัน2 วีบ่ได้ครับนี่
ว่าไรครับ คนเขาหักกันเนาะ
คุณหากินมาได้สุมือนี่
เด็กปั่นครับเด็กปั่น
ไปปลาซุกกันมากัน เอาละครับคราวนี้ ปลาเขาเป็นอันที่ซุกเรียบร้อยแล้ว ฟิตฟิตฟิต
เสาเรามื้อนี้แม่นบ่วะเรืออาทิตย์
ความสีลุยกันนี่ยัง ค้อนมันสุกเลยนะ
ถ้าบางสูบางสูกับหูเลยบางตอนกินนี่แหละ
วันมันสุกไงค้อนมันไม่แบ่งกัน
เอารถ
นิ้วเข่าทิ้งเลย ไปมาเอ้า
มามามา
นวดกันครับผม
ไปหาหมูมากหนังจริง
ถึงว่าเพื่อพอป่าดีกว่า
จังเลย เขาเออมากินเลย
ถ้าไปกินยังขี่กันไม่ได้เขาเห็นนางเลี้ยงกันกิน มึงยังบ่เสีย หาได้บอกซัว
ยังในปลาน่ะ
หลาย ตอนในหอดเครื่องคู่ทั้งเกียร์โลกว่า ไม่ได้เต็มทั้งซีบโลบวก
บ่ได้สองตัวไทย
ไม่ได้ท้องกูมาถ่ายคลิป
ปลาเผาแสงอาทิตย์
มึงป่ะ แป๊บนึง
เอาพี่น้องเดี๋ยว ตั้งกล้องหน่อยก่อน
มินค่ะ
เอาครับ เอาละครับสิกินน้ำมันเลยกินนี่น้ำมันเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
อยู่ไหนอยู่หน้าคือเก่า
ธรรมชาติโอ้ย
ไปไหมจานเล็ก
ไปคือตัดคลิปให้
อ่า
พร้อมตีสิลุยกันหรือยัง
นี่จากน้อบาทเนี่ย
ของว่าสูงหรือเปล่า
สวยมากสวยมาก กูต่อม
ไอ้เต้ยไอ้เต้ย
ไม่หนีดิไม่หนีแท้ละกูว่า
ผู้ไพ่กับเขาอ่ะ
คือหลุยไร
โลกกันนี่ ส่วนเผาป่าถึงมากไม่ยิ้มกันเลยนี่พวกกูเขียวกันนี่เฮ้ยอยู่หนีก็พี่
เขากล่องเลยมาแล้วไปเบิ่ง
เงี้ยไปไหม
โอ้ย โอ้หอนวะครับแซ่บดิบัวหอน
กูจะหาอะไร
มีซาวบัต
พวกเขียวไปแต่หมอมันละเฮ็ดรับเฮ็ดไม่ใช่
มาทางไหนมา ไปโยกไปเนี่ย
เออ
แซ่บบ่แซ่บบ่
บ้าที่เขาคือ
อันนี้ได้อยู่เนี่ย
มันช่างอย่างที่บรรยากาศที่สุดยอดที่สุด
ช่างยัง
แซ่บบ่เนาะแซ่บบ่เนาะ
โอ้ยแซ่บกว่านี้บ่มีแล้ว
แดมแดมแซ่บบ่เนาะ
แซ่บแซ่บ
เลี้ยงกู
ลุงบ้านให้ของกันดิ
เติดแต่
ปาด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 หัวหน้าโอ้ลุลีลุลีลือเลยวะ อย่ามาท่านหมูไหม
ขอ เจ้าเขาเจ้าเขา
ทำไม่เด้อ
เอาละครับผม การกิน <laughs> ขอนปลาสากเขาขอจบเพียงขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพจพร้อมกัน